เห็นความล้าหลังอย่างชัดเจน <coughs> เพราะว่าการพัฒนาประเทศเนี่ย มันถูกพัฒนาเหมือนระบบราชการ คือเช้าชามเย็นชาม บอกว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการและหนักที่สุดก็คือเรื่องของ เทคโนโลยี จนละอ่อนเนี่ยมันมองหันอนาคต อันนี้คือสิ่งที่หันไปปิกมองปิกไปแล้วมันเศร้าใจ การมีรัฐบาลเนี่ย ไม่ใช่มีเพื่อเซ็นแฟ้ม
เจ้า
ไม่ใช่มีเพื่อเป็นประธานที่ประชุม มันต้องมีการใช้ความคิดมองวิสัยทัศน์มองไปทางหน้า และมียุทธศาสตร์เพื่อประเทศ เพราะว่าก่อนมาอันนี้นะไอ้หมู่นี้เขาสบายตอนวันนี้เขาสบาย แต่ว่า ลูกหลานจะลำบาก เวลานี้มันบริหารประเทศเหมือนไม่ใช่ประเทศ มันไม่ได้บริหารน่ะ คือมันเอางี้มันแบบว่า ปล่อยผ่านๆไปวันวันหนึ่ง แล้วเบิดได้มีความรู้สึกตุกฮ้อนอะไรอย่างสักอย่างทั้งที่บ้านเมืองอยู่ในว่าวิกฤตขนาดนี้ วันนี้มันวิกฤตทุกอย่างนะ วิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตโรคระบาด วิกฤตสาธารณสุขเนี่ยนะ แล้วก็ ชีวิตคนเนี่ย ทุกครอบครัวเนี่ยมันลำบากหมดอะ คนไทยบางคนอู้ว่าได้ว่า สูญเสียทุกอย่างวันนี้ สูญเสียรถ สูญเสียบ้าน สูญเสีย กิจการอนาคต แล้วกำลังป้องกันอย่างเดียวว่าบ่ให้สูญเสียชีวิตนั่น นี่คือความเศร้าที่ฟังแล้วเนี่ย และผมบอกว่า ผู้นำมันได้ยินหัว กลัวเขาจะดักเอาคำหวานไปบอกว่าโอ้ดีครับท่านถูกครับนายนายเก่งนายยอดนายเยี่ยม แล้วมันวิ่งบัดตันปัญหา เพราะมันการนะเสาร์อาทิตย์มันมาทำงานกันนะ มันมีวิกฤตอย่างนี้มันมีเสาร์อาทิตย์นะ เวลามีวิกฤตเนี่ยมันบ่มีเสาร์อาทิตย์บ่มีกลางวันกลางคืน มันทำอย่างได้ตรงเนี้ย นะครับ เพราะเหตุการณ์มันวิ่งไวกว่าเราทำงาน เพราะฉะนั้นเราต้องทำงานหนักกว่า นะ วันนี้ผมหันบ้านเมืองเขาเนี่ย มันบริหารเหมือนแบบบริหารเสาร์อาทิตย์ เนี่ยฉีดวัคซีนนะ วัคซีนมีน้อย หามาได้นะเพราะว่าฉีดวันละ
เจ้า
2-3 แสน แต่วันเสาร์อาทิตย์เหลือ 90,000 โห เชื้อโรคมันหยุดเสาร์อาทิตย์ได้หรอ ผมก็งงแต่นะ ผมเห็นแล้วผม ไอ้นี่แหละที่เขาอธิบายให้รู้ว่ามันประเทศเหมือนไม่ใช่ประเทศ จะว่าง่าวก็บ่ใช่บ่กล้าอู้เต็มที่นะว่าง่าวนะ
เจ้า
เพราะว่ามันจบเตรียมทหารจบสอบเข้าโรงเรียนในร้อยได้นี่เตรียมทหารได้นี่มัน IQ มันดีทุกคนอะแต่ว่า
อืม
มันเป็นรับราชการมาเมิน โลกมันก็แคบ โลกมันอยู่ในโลกทหารในค่ายทหาร พอมันมาเจอโลกใหญ่อย่างเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันเลยยากมันยาก ยากเพราะว่าชีวิตทั้งชีวิตมันไม่ได้เปิดโลกทัศน์เลย พอมาเปิดโลกทัศน์เป็นนายกเนี่ยเป็นมา7 ปีเนี่ย มันบ่ง่าย ยังบ่ง่ายยังพิสูจน์มาได้ว่าเปิ้นหลวง
อืม
ประยุทธ์เนี่ยมีอำนาจนัก มีบารมีนัก เนื่องจากจะมาจากหัวหน้าคณะปฏิวัติเนี่ย ไอ้หมู่ครม.ทั้งหลาย มัน มาจากนักการเมืองหมู่นี้กลัวทหาร กลัวทหารกลัวเอ็กซะใส่อย่างไรบ่กล้าหรอก บ่กล้าทำงานก็ทำอ่ะสั่งให้ก็ทำบ่สั่งก็ทำงานรูทีนไป รูทีนไปเรื่อยๆมันอย่างเงี้ยคือมันจุดอ่อนของเขาสังคมไทยเรานี่นะ มันเก่งกลัวผู้นำเป็นหลัก จะบ่มีความลักษณะของ leadership ของแต่ละคนเอง เนี่ยรอผู้นำก่อน มันบ่ได้มันเสียเวลาคือโลกยุคใหม่เนี่ย มันบ่มีการรายงานขึ้นจากลุ่มไปหาบนโดยตรงอย่างเดียวบ่มีโลกยุคใหม่เนี่ยมันรายงาน หลายสาย เพราะว่าเป็นโลกที่มันเชื่อมโยงกับทุกอย่างมันไม่ใช่โลกที่มองเป็นแท่งๆบ่มีละไอ้แท่งๆอย่างสมัยเก่าเนี่ยมันหมดละโลกสมัยใหม่เนี่ยมันเป็นโลกของเครือข่าย ต้องรายงานไขว้ไปไขว้มาต้องอู้กันต้องถก ปัญหาด้วยกัน แล้วก็ตัดสินใจร่วมกันบ่ใช่คนเดียวสั่งมันบ่ใช่เหมือนสั่งในค่ายทหารหรอกมันเหมือนกันไอ้วัฒนธรรมตรงนี้เนี่ยที่คุณประยุทธ์เอามาใช้นัก จนทำให้ คนครม.ทั้งครม.เนี่ย บ่มีประสิทธิภาพ นะครับ บ่มีประสิทธิภาพผมยัง
คือแขก
มาหันกระทรวงไหนที่โดดเด่นเลยนะ วันนี้ครม.เขาคิดกะว่าเขาหน้าเขาจะเลือกตั้งมาได้ยังไง ก็
แม่น
ตังหอมตังไว้ วันนี้หาตังกัน ลูกกันหาตังเพื่ออย่างเพราะรู้ว่าประยุทธ์เนี่ยรอบหน้าไปไม่รอดแล้ว
อืม
ก็ต้องหาตังไว้ช่วยตัวเองแล้ววันนี้เงียบเลยทุกคนนี่ มันวันนี้ผลงานบ่ออกเพราะหาตังกัน
คือกลายเป็นว่าการเมืองไทยตอนนี้มันปิ๊กไปเหมือนเมื่อสัก 30-40 ปีที่แล้ว ก็คือเข้ามาเป็นรัฐบาล
แม่น ตั้ง
ผสมขุน
แต่สมัยสามัคคีธรรมนู่นน่ะ เพอแย่กว่าตอนช่วงสามัคคีธรรม จำได้กว่าสามัคคีธรรมที่ตั้งพรรคมาเพื่อเป็นพรรคทหารเนี่ย
เป็นยัง
วันนี้แข่งกันเนี่ย แข่งกันว่า ระหว่างประเทศ ทรุดโทรมลงมากกว่านี้ กับประยุทธ์ออกไป
อืม
แข่งกันบู๊อย่างถึงก่อน ประยุทธ์บู๊อย่างถ้าประยุทธ์เหนียว ประเทศก็โทรมนักกว่านี้ ชาวบ้านลำบากกว่านี้ แต่ถ้าประยุทธ์บ่เหนียว ก็หยุดการซ่อมแซมไปไอ้หยุดการพังไปก็เหลือแต่ว่าใครจะมานั่งทำตรงนี้เพื่อจะฟื้นขึ้นมาได้